สวัสดีครับวันนี้ผมมาแชร์ความผิดพลาดในการเป็น youtuber นะครับว่าก่อนที่จะได้ หนึ่งแสน ซับเนี่ยนะครับผมผ่านความผิดพลาดอะไรมาบ้าง แล้วก็ผมแก้ไขมันยังไง วันนี้คนที่เป็น youtuber ก็ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนนี้ช่องผมก็ได้ หนึ่งแสน ซับแล้วนะครับผมได้แชร์ ห้า เทคนิคที่ผมใช้ในการทำช่องให้ถึงแสนซับภายใน หก เดือนนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด อีบุ๊กนะครับฟรีได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าอุปสรรคในการทำ YouTube ของเพื่อนๆมีอะไรบ้างคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ เก้า ข้อผิดพลาดนะครับที่ผมได้ประสบพบเจอมานะครับวันนี้จะเอามาแชร์กันมีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งก็คือไม่กล้าออกหน้ากล้องนะครับช่วงแรกเลยนะครับก็ค่อนข้างขี้อายนะครับไม่กล้าออกหน้ากล้องนะครับเพราะว่ากลัวคนอื่นเขาจะมาแซะจะมาเหยียดหยามนะครับจะจะมาพูดไม่ดีกับเราว่าเราเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาการพูดบุคลิกเรื่องของการทำช่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็กังวลแล้วก็กลัวไปหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำนะครับเทคนิคในการพิชิตความกลัวเอาไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็คลิกย้อนไปดูก่อนนะครับพอหลังจากที่สามารถเอาชนะความกลัวได้แล้วนะครับก็ค่อยๆเริ่มนะครับโดยตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้วิธีการอัดหน้าจอนะครับโดยใช้โปรแกรม Camtasia นะครับอัดหน้าจอนะครับสามารถเริ่มต้นได้ทันทีหัวใจของมันก็คือเริ่มต้นทำทันทีนะครับโดยที่เราทิ้งความกังวลทั้งหมดแล้วก็ลองมามองดูนะครับว่าเรามีอะไรและเราสามารถจะเริ่มต้นอย่างไรให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าได้เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีทางไปต่อของมันเองข้อที่สองก็คือคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมนะครับคือตอนแรกที่ทำเนี่ยนะครับก็กังวลนะครับว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์กล้องดีๆโคมไฟแสงไฟนะครับหรือว่าการตัดต่อที่ดีเลิศนะครับคิดว่ามันจะต้องพร้อมทุกอย่างแล้วเราถึงจะเริ่มต้นได้นะครับพอตอนหลังเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนความคิดเลยนะครับคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเราก็ทำเท่าที่มีก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรารอให้พร้อมแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เริ่มสักทีนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยก็มาค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญกว่าอุปกรณ์ก็คือเนื้อหานะครับคอนเทนต์เนี่ยมันแก้ปัญหาให้คนดูได้หรือเปล่ามันตอบโจทย์เขาหรือเปล่าบางคนเนี่ยนะครับวิดีโอเทพมากเลยนะครับแสงสีสันสวยงามแต่ว่าเนื้อหาไม่เข้าประเด็นทันทีคนดูดูไปแล้วไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาไปเปล่าๆแบบนี้นะครับก็ทำให้คนดูเนี่ยอาจจะเข้ามาดูในช่วงแรกแล้วก็หายไปสำคัญเลยก็คือก็เริ่มต้นทั้งๆที่อุปกรณ์เนี่ยยังไม่ต้องพร้อมก็ได้ทำเท่าที่มีนะครับแล้วพอเริ่มมีรายได้เนี่ยก็ค่อยขยับขยายนะครับเริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะครับไม่ต้องมาแบบว่าเปิดตัวมานะครับแสงสีสันอลังการนี้นะครับแต่ว่าไม่มีความต่อเนื่องนะครับก็ไม่มีประโยชน์ข้อที่สามก็คือไม่มีความสม่ำเสมอครับจน ช่วงที่ทำแรกๆเนี่ยนะครับ ก็ลงคลิปเดือนละครั้งนะครับสองเดือนครั้งนะครับทำทำไปคือไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรเลยนะครับ การที่ทำ YouTube หรือว่าเป็น youtuber เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่มีวินัยนะครับ เพราะมันคือการที่เราแบบทำงานในระยะยาว ถ้าเปรียบกับการวิ่งเนี่ยก็คือการวิ่งมาราธอนนะครับ คือมันไม่ได้เข้าถึงเส้นชัยในแบบว่าวิ่ง สิบ วินาทีอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ก็คือมันต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับคือทำสม่ำเสมอให้มันต่อเนื่องกันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ พอผลมันเริ่มออกแล้วเนี่ยเราก็สามารถไม่ต้องลงทุนลงแรงเหมือนช่วงแรกนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำแรกๆเนี่ยนะครับ พอเริ่มจะมาจริงจังแล้วเนี่ยก็ทำอาทิตย์ละสามคลิปเลยครับ ปรากฏว่าสามคลิปรู้สึกว่ามันหนักไปนะครับก็เลยเหลือแค่อาทิตย์ละสองคลิปก็คือวันอังคารกับวันพฤหัส เพราะว่าผมตอนหลังเนี่ยผมก็มาค้นพบว่าเราเน้นนะครับคอนเทนต์ให้มันดีๆ แล้วก็จำนวนคลิปเนี่ยไม่ต้องเยอะหรอก ก็เน้นเอาให้มันออกมาแล้วมันได้ผลงานที่มันโอเคดีกว่านะครับ ส่วนใครที่อยากจะออกเน้นคลิปเยอะๆเนี่ยก็ถ้าเราสามารถควบคุมคุณภาพของคอนเทนต์ได้นะครับ คือดีทุกคอนเทนต์เลย มีทีมงานมาช่วยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีปัญหานะครับ เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของแต่ละคนดีกว่า ไม่ให้ตึงไม่ให้หย่อนจนเกินไป การที่เราออกคลิปสม่ำเสมอเนี่ยข้อดีก็คือคนดูเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าเราออกคลิปวันไหนแล้วเขาก็จะรอคอยติดตามนะครับ เหมือนกับเป็นการสร้างแฟนคลับนะครับ ว่าเออผมจะออกคลิปตอนนี้นะ ก็มาติดตามกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สี่ก็คือชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ผมก็ชอบไปดูคนอื่นนะครับ ช่องที่ทำเนื้อหาเดียวๆกับผมเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วผมก็ก็รู้สึกว่าเออเขาก็เก่งกว่านะเขาดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับ ก็ไม่ได้เริ่มต้นทำสักทีนะ เพราะว่าไม่เราจะทำได้ดีเท่าเขาหรือเปล่าเนาะนะครับ วิธีแก้ไขของผมคือช่วงหลังเนี่ยผมก็ค้นพบว่านะครับ จริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคนอื่นก็ได้นะครับ การที่เรามีความแตกต่าง การที่เรามีลักษณะทางกายภาพหน้าตาคำพูด มันก็เหมือนกับเป็นการสร้างแบรนด์ตัวตน แล้วก็สร้างความแตกต่างให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจเราเหมือนกัน คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนคนอื่นก็ได้นะครับ ก็ทำในแบบของเราแล้วก็ทำในแบบสไตล์ของเรานะครับ ถึงจะถึงแม้มันจะเป็นเนื้อหาเรื่องเดียวกันก็ตาม แต่ว่าคนที่เขาสนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีกว่า ข้อมูลที่แตกต่างกว่า แล้วก็ให้ประโยชน์เขาได้ดีกว่า ตรงจุดนี้ต่างหากนะครับที่เราควรจะโฟกัส ไม่ใช่เราเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็กลายเป็นบั่นทอนกำลังใจของตัวเองนะให้เรามองคู่ต่อสู้หรือว่าคนที่ทำคลิปที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเหมือนคนที่ให้แรงบันดาลใจเราจะดีกว่า ข้อที่ห้าก็คือคิดว่า SEO อย่างเดียวก็พอ SEO ก็คือการที่เราปรับแต่งอันดับใน YouTube ปรับอันดับปรับแต่งอันดับใน Google พื้นฐานของผมเนี่ยก็คือทำเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ต่างประเทศมาก่อน ผมหาเงินจากการทำ SEO นะครับทำอันดับเว็บไซต์ให้อยู่อันดับต้นๆ แล้วก็ลิงก์ Affiliate นะครับผมหากินพวกนี้มานานนะครับก็มีความแบบคล้ายๆกับความมั่นใจอีโก้นะครับคิดว่า YouTube มันไม่ยากหรอกนะครับก็แค่ทำ on page ให้มันดีนะครับเดี๋ยวติดอันดับมันก็ติดอันดับง่ายๆคือเป็นความคิดที่สิ้นคิดมากนะครับพอมาศึกษาจริงจังเนี่ยค้นพบเลยว่า YouTube มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ คือทำแค่วิดีโอขึ้นมานะครับทำ on page SEO ดีแค่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ เพราะว่าคนอื่นเขาก็มีความรู้เหมือนเรานะครับเขาก็ทำแบบเดียวกับเราได้ แต่อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยเขาคัดของดีมีคุณภาพวิดีโอดีมีคุณภาพไปให้คนดู ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำของห่วยๆมา แต่ว่าเราทำพวกทฤษฎีอะไรเป๊ะนะครับมันก็ไม่ขึ้น เพราะว่าอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือ หนึ่ง click through rate หรือว่า ซี ที อาร์ ภาพปกเห็นแล้วต้องอยากคลิกร้อยคนเห็นแล้วอยากจะคลิกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ คนแบบนี้ แต่ถ้ามันต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของผมนะครับ ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าไม่ดีละ ผมต้องมาแก้ปก ข้อที่ สอง คือวิดีโอเนี่ยทำให้คนดูดูจนจบไหม ถ้าวิดีโอเรามันห่วย คนดูก็ดูไม่จบ YouTube เขาก็รู้ ถ้าวิดีโอทำออกมาคนดูดูไม่จบ ก็แสดงว่าว่าวิดีโอนั้นมันห่วย เขาก็ไม่เอาวิดีโอเราเนี่ยไปนำเสนอให้คนอื่นนะครับ หลักการมันก็ประมาณนี้ ข้อที่ สาม ก็คือคนดูดูวิดีโอแล้วคอมเมนต์ไลค์ Subscribe มีปฏิสัมพันธ์กับวิดีโอของเราหรือเปล่า ถ้าวิดีโอชั้นดีคอมเมนต์จะเติมไลค์เพียบ dislike ก็ได้ ถ้าคนไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับ YouTube เขาก็รู้แล้วว่าแล้วแหละว่าวิดีโอนี้มันมีปัญหาปั๊มวิวหรือเปล่าน่าประมาณนี้นะครับ ข้อที่ สี่ ก็คือภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะต้อง boost คนที่เขาอยู่ในอันดับต้นๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ การที่เราจะไปแซงได้เนี่ยวิดีโอของเราเนี่ยจะต้องดีกว่า ซึ่งหลักการนึงที่เขาใช้ตรวจดูนะครับก็คือหลังจากที่เราปล่อยวิดีโอไปเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับคนเข้ามาดูเนี่ยมัน peak มันพุ่งขึ้นจากปกติเยอะแค่ไหน แล้วเปรียบเทียบกับวิดีโอที่อยู่ในอันดับต้นๆแล้วเนี่ยคนดูของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าวิดีโอของเราเนี่ยมัน peak นะครับมันพุ่งพุ่งทะยานเกินกว่าคู่แข่งเราวิดีโอเราก็สามารถขึ้นไปแย่งอันดับคนที่เคยอยู่อันดับต้นๆมาได้เช่นกัน ซึ่งข้อท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งก็คือรู้แค่ SEO เนี่ยมันไม่พอจะต้องมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามาประกอบด้วย ต่อไปคือข้อ หก ไม่เก็บคนดู ตอนแรกผมทำวิดีโอเนี่ยผมก็โยนวิดีโอขึ้นไปนะครับ คือบอกว่าผมทำอะไรบ้างในวิดีโอก็จบนะครับ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลย ไม่ได้เก็บคนดูไว้เลย เก็บคนดูในที่นี้ก็คือผมไม่ได้บอกคนดูว่าถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมไม่ได้บอกเลย คนเขาเข้ามาดูก็ดูแล้วก็ออกไป ถ้าเขาชอบเขาก็จะกด subscribe นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากนะครับ และที่ผิดพลาดมากกว่านั้นก็คือ ผมไม่ได้เก็บคนดูเอาไว้ในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook Group หรือว่าไม่ได้ขออีเมล ไม่ได้ขอเบอร์โทร ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยจากที่เขาเข้ามาดู ซึ่งเป็นข้อที่ผิดพลาดมากนะครับ สมมติว่า YouTube มันเจ๊ง Facebook มันล่ม อะไรที่มันอยู่กับตัวเราบ้าง นอกจากแบรนด์ตัวตนแล้วเนี่ย ก็เป็นฐานข้อมูลคนพวกนี้แหละครับ อีเมล เบอร์โทร ไลน์ Official Account หรือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มตรงนี้แหละที่เรารวบรวมสะสมเอาไว้ ยิ่งนานวันฐานมันก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วฐานคนดูที่มาอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ดันวิดีโอนะครับ ซึ่งข้อที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ ถ้าเราปล่อยวิดีโอไปแล้วเราก็โยนคนเข้ามาดูวิดีโอเยอะๆเนี่ยนะครับ วิดีโอของเราเนี่ยก็จะพุ่งทะยาน แล้วก็สามารถไปทำอันดับใน keyword ที่มีคนการแข่งขันสูงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้โคตรสำคัญ ข้อที่ เจ็ด ก็คือไม่มีส่วนร่วมกับคนดูนะครับ คือตอนอัดวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าทำวิดีโอไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็พูดพูดไปนะครับ แต่สิ่งที่ผม ลืมนึกไปก็คือว่าคนที่อยู่หลังกล้องเนี่ยผมพูดกับกล้องอยู่ตอนนี้นะครับก็คือคนหนึ่งคนนะครับเหมือนผมพูดคุยกับเขาเนี่ยครับกันตัวตัวความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นะครับตาเราจ้องเขาหรือเปล่าการที่เราพูดการที่เราล้อเล่นกับคนดูหรือว่าเรามีอะไรที่มันเป็นเหมือนกับเขาเป็นคนจริงๆตรงนี้สำคัญกว่านะครับคือมันไม่ใช่แค่แบบว่ามานั่งรายงานข่าวนะครับสมมติเราดูข่าวอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็นั่งแล้วก็นั่งหนังตรงแล้วก็พูดเปิ๊บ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 พูดเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แข็งทื่อไม่เป็นธรรมชาติการที่คนจะอินกับเราเนี่ยมันก็น้อยนะครับช่วงหลังก็คือพยายามปรับด้วยการที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีมุกตลกบ้างนะครับแล้วก็พยายามคอมเมนต์นะครับคุยเล่นกันในคอมเมนต์ของคนแล้วก็ทำโพลทำโพลในแถบ community นะครับหรือว่าจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยแชร์เรื่องราวส่วนตัวแชร์ให้คนเข้ามารู้จักตัวตนของเรามากขึ้นนะครับคนก็จะได้อินเรานะครับเปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จักเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบเราแล้วก็ติดตามเรานะครับซึ่งนี่คือประโยชน์จริงๆของ YouTube นะครับข้อที่แปดก็คือพยายามทำวิดีโอให้นานเกินสิบนาทีสำหรับใครที่ไม่เคยทำ YouTube นะครับก็คือถ้าเราสามารถลงวิดีโอได้นานกว่าสิบนาทีเนี่ยเราจะสามารถลงโฆษณาคั่นกลางระหว่างวิดีโอได้ซึ่งการที่เราสามารถลงโฆษณาคั่นกลางระหว่างวิดีโอได้เพิ่มเนี่ยจะทำให้เราได้ค่าโฆษณาเพิ่มมากขึ้นผมก็โลภครับตอนแรกนี้โลภมากนะครับทำคลิปแปดนาทีใช่ไหมครับผมก็พยายามจะยืดนะครับยืดให้มันได้สิบนาทีซึ่งตอนหลังเนี่ยพอคนดูเขาดูไปเนี่ยเขาก็เขาก็สงสัยว่าวิดีโอมันเป็นอะไรทำไมมันยืดจังเลยนะครับเพราะว่าผมก็ทำอะไรไม่รู้นะครับทำเป็นแบบโลโก้ผมยืดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เพลงไปนะครับซึ่งทำเพื่อให้มันได้สิบนาทีนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะครับตอนนี้ผมเลิกทำละนะครับผมก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะครับก็คือไม่โลภละอะไรที่มันจะสั้นเนี่ยก็ให้มันสั้นไปนะครับก็คือห้านาทีสิบห้านาทีเจ็ดนาทีก็ไม่เป็นไรขอให้เนื้อหาเนี่ยมันโอเคก็พอให้มันกระชับฟังและเข้าใจง่ายไม่ต้องแบบพูดมีแต่น้ำนะผักบุ้งหลงเหลงเลยแล้วก็แบบว่าเพื่อที่จะยืดให้โฆษณาเพิ่มขึ้นซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดมากเพราะว่าสิ่งที่ YouTube ดูเนี่ยก็คือถ้าคนดูเนี่ยดูไม่จบดูแล้วออกไปเลยเนี่ยนะครับเขาก็ตีค่าว่าวิดีโอนั้นเนี่ยมันไม่ดีกลายเป็นว่าเราเสียมากกว่าได้นั่นเองนะครับก็อันนี้แนะนำว่าไม่ควรจะทำข้อที่เก้าคือไม่เป็นตัวของตัวเองครับคือช่วงแรกเนี่ยพยายามจะทำให้ทำคอนเทนต์ให้ถูกใจทุกคนนะครับทำให้ทุกคนรักเราทำให้ทุกคนพอใจนะครับใครไม่ชอบเนี่ยเราก็พยายามจะไปเปลี่ยนความคิดเขาใครที่มาติชมอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามทำให้เขาชอบซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับคือเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนทุกคนนะครับขอแค่คนกลุ่มเดียวนะครับที่ชอบใน character ของเรานะครับชอบที่เราไม่ fake ชอบที่เราไม่ได้แปลงนะครับเราไม่ได้แบบประดิษฐ์ตกแต่งอะไรให้มันดูแบบไม่ใช่ตัวของตัวเองนะครับจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยการแต่งตัวหรือว่าการพูดอะไรเงี้ยนะครับก็คือบ้านๆนะครับผมอยากจะให้เห็นถึงเนี่ยเออว่าผมเนี่ยน้ำใสใจจริงนะผมไม่ได้แบบว่าประดิษฐ์ตกแต่งอะไรนะครับเพื่อที่จะเก็บคนกลุ่มนึงที่ผมที่เขาเห็นว่าผมเนี่ยโอเคนะครับว่าผมเนี่ยสื่อสารแล้วมันจริงใจคนกลุ่มนี้ก็พอนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะว่า การที่เราจะลุกขึ้นมาทำคลิปแล้วก็สื่อสารกับคนเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เป็นคนอื่น เปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นมาชอบเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีความสุขครับทำอะไรไม่มีความสุขเนี่ยผลงานมันก็ออกมาไม่ดีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ เก้า ข้อที่ผมมีปัญหาในการในช่วงเริ่มต้นของการทำ YouTube นะครับ ก่อนที่จะได้แสนซับเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างนะครับ ก็เอามาแชร์เทคนิคเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาอะไร อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมจะอัปโหลดทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสติดตามกันไว้นะครับ เทคนิคดีๆ ในการหาเงินออนไลน์นะครับ จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ